สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสุบอนครับผม หลังจากบ่ได้พ้อกันโดน เป็นอาทิตย์ละมั้งนี่ บ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม เพราะว่า ก็สภาพบรรยากาศทั่วไปก็บ่ได้ครับผมบัดพ่อใหญ่ชายค่ายาก มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาแล่นว่าวครับผม ว่าวจุฬาขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบเซน ของ อาจารย์ศักดิ์นั่นละ อาจารย์สมศักดิ์โวหารเพิ่นครับผมบรรยากาศมื้อนี้ก็บอกว่าลมก็ พอมีอยู่ครับผม ของพ่อใหญ่ชายว่าบ่มีดอก เบิดล่ะ เอฟซีเอาไปแน่ พังแน่ครับผม อ่ะเตรียมทะลุนกันครับผมเพื่อบ่เป็นการเว้าหลายยายห่าง รุ่นกันขึ้นหรือบ่ขึ้น พูดแหละครับผม เจ้าของว่าวเพิ่นกำลังไปเรียน เดี๋ยวพ่อใหญ่ชายสิเป็นผู้โยน เป็นผู้ปล่อยให้ เดี๋ยวมาลุ้นกันขึ้นหรือบ่ขึ้น เอาไป ไอ้ ขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้องผมบัดนี้ สุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆครับพี่น้องผม จังหวะเดียวจวด นี่เป็นช่วงท้ายของฤดูกาลครับผม ช่วงท้ายๆ ตอนนี้ผู้ซอยเฮาเพิ่นกำลังย้อนเสือกใส่อยู่ พุ่นครับผมบ่เห็นคนหรอคือ กำลังไหลเสือกใส่อยู่ นี่ครับผม บ่าวผู้ซอยเฮา ตอนนี้สนุกำลังควงครับผม เพิ่นกำลังไหลเสือกใส่อยู่ จังหวะเดียวจวดเลย สุดยอดครับผม ช่วงท้ายๆของฤดูกาล <laughs> ครับผม ฝากพี่น้องที่เข้ามา รับชมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ซ่านำเลยครับผม อาทิตย์หนึ่งแหละจังได้ลงคลิปนี่ นี่แหละคลิปแรกของอาทิตย์ครับผม ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรงครับผม ร่ำร่ำรวยๆ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ